ต่อใน part ที่ สอง นะคะ ห้าจุดสาม รายงานสถานะจัดส่งค่ะ ห้าจุดสาม รายงานสถานะการจัดส่งนะคะ สามารถตรวจสอบสถานะคำสั่งซื้อของคุณเนี่ยผ่านแอป Shopee โดยไปที่ชั้น การซื้อของฉัน คำสั่งซื้อทั้งหมดของคุณเนี่ยจะถูกจัดประเภทตามสถานะการสั่งซื้อดังนี้ค่ะ หนึ่ง ที่ต้องชำระ ประกอบด้วยคำสั่งซื้อทั้งหมดที่ยังไม่ได้ชำระเงิน สอง ที่ต้องจัดส่ง ประกอบด้วยคำสั่งซื้อที่ชำระเงินทั้งหมดที่ยังไม่ได้จัดส่งโดยผู้ขายค่ะ สาม ที่ต้องได้รับประกอบด้วยคำสั่งซื้อทั้งหมดที่ที่การจัดส่งแล้ว สี่ สำเร็จประกอบด้วยคำสั่งซื้อทั้งหมดที่จัดส่งสำเร็จแล้ว ห้า ยกเลิกแล้ว ประกอบด้วยคำสั่งซื้อทั้งหมดที่ถูกยกเลิกสำเร็จแล้ว และ หก การคืนเงิน คืนสินค้าประกอบด้วยคำสั่งซื้อทั้งหมดที่ทำเรื่องขอคืนเงิน หรือคืนสินค้าสำเร็จแล้วค่ะ การติดตามสถานะการจัดส่งของคำสั่งซื้อนะคะ เมื่อคำสั่งซื้อของคุณเนี่ยอยู่ในสถานะที่ต้องจัดส่งหรือที่ต้องได้รับนะคะ คุณสามารถดูการอัปเดตของการจัดส่งโดยละโดยละเอียดและติดตามสถานะการจัดส่งได้อย่างใกล้ชิดยิ่งขึ้นค่ะ หนึ่ง เลือกดูคำสั่งซื้อจากสถานะที่ต้องการค่ะ สอง กดเพื่อดูสถานะการจัดส่ง และ สาม สามารถตรวจสอบสถานะการจัดส่งและวันหรือเวลาที่คาดว่าจะได้รับค่ะ
ห้าจุดสี่ รายงานการคืนเงินคืนสินค้า ปัจจุบัน Shopee ได้เพิ่มฟีเจอร์ในการขอคืนเงินคืนสินค้าขึ้นมานะคะ เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายในการขอคืนเงินคืนสินค้าให้กับทั้งผู้ซื้อและผู้ขายค่ะ
สำหรับผู้ขายบน Shopee หนึ่ง ผู้ขายสามารถยื่นข้อเสนอใหม่กลับไปยังผู้ซื้อได้โดยเลือกยื่นข้อเสนออื่น เพื่อตกลงจำนวนเงินหรือเสนอให้ผู้ซื้อคืนสินค้าหรือเพื่อรับเงินคืนเต็มจำนวน สอง ผู้ขายสามารถแก้ไขข้อเสนอได้เมื่อผู้ซื้อยังไม่ทำการตอบรับข้อเสนอโดยเลือกแก้ไขข้อเสนอ สาม ในกรณีข้อเสนอไม่ลงตัวผู้ซื้อสามารถขอความช่วยเหลือจาก Shopee เพื่อแก้ปัญหาโดยเลือกเปิดข้อพิพาท Shopee จะเข้าไปให้ความช่วยเหลือโดยตรง ผ่านทางหน้าแชทการคืนเงินหรือคืนสินค้า และถือว่าคำตัดสินของ Shopee เป็นที่สิ้นสุด หมายเหตุ ข้อเสนอที่ยื่นจะมีผลสำเร็จก็ต่อเมื่อผู้ขาย ยินยอมรับข้อมูลข้อเสนอโดยคลิกที่ปุ่ม ยอมรับ แล้วเท่านั้น สำหรับผู้ซื้อบน Shopee หนึ่ง ผู้ซื้อสามารถยื่นข้อเสนอคืนเงินได้สูงสุดไม่เกินราคาเต็มของสินค้าและไม่ต้องทำการคืนสินค้า หรือขอคืนสินค้าเพื่อรับเงินคืนเต็มจำนวน สอง ผู้ซื้อสามารถเจรจาต่อรองกับผู้ขายเรื่องจำนวนเงินคืนโดยเลือก ยื่นข้อเสนออื่น หรือขอคืนสินค้าเพื่อรับเงินคืนเต็มจำนวน สาม ในกรณีข้อเสนอไม่ลงตัว ผู้ซื้อสามารถขอความช่วยเหลือจาก Shopee เพื่อแก้ปัญหาโดยเลือก เปิดข้อพิพาท Shopee จะเข้าไปให้ความช่วยเหลือ โดยตรงผ่านทางหน้าแชทการคืนเงินหรือคืนสินค้า และถือว่าคำตัดสินของ Shopee เป็นที่สิ้นสุด หมายเหตุ ข้อเสนอที่ยื่นจะมีผลสำเร็จก็ต่อเมื่อผู้ซื้อยินยอมข้อเสนอโดยคลิกที่ปุ่ม ยอมรับเท่านั้น
เริ่มต้นการเจรจาต่อรองได้อย่างไรนะคะ ผู้ซื้อหรือผู้ขายเนี่ยสามารถเลือกสนทนาเพื่อเจรจาต่อรองได้ค่ะ หลังจากทำรายการคืนเงินคืนสินค้าแล้ว และหากมีข้อความใหม่ปรากฏในแชทสนทนานะคะ ผู้ซื้อหรือผู้ขายเนี่ยจะเห็นจุดแจ้งเตือนบนมุมบทสนทนาค่ะ สามารถเข้าใช้ได้ผ่านทางแอปพลิเคชันและเว็บไซต์ค่ะ หมายเหตุนะคะ หลังจากที่ตกลงเรื่องการคืนเงินคืนสินค้าสำเร็จแล้วนะคะ ผู้ซื้อจะได้รับการคืนเงินในระยะเวลาตามประเภทการชำระเงินค่ะ ประเภทการชำระเงินนะคะ ชำระผ่านบัตรเครดิตหรือผ่อนนะคะ ระยะเวลาในการรับคืนเงินนะคะ เจ็ดถึงสิบห้า วันทำการค่ะ ชำระผ่านบัตรเครดิตนะคะ สิบห้าถึงสี่สิบห้า วันทำการค่ะ AirPay Wallet เอ ที เอ็ม โอนผ่านธนาคารและชำระเงินปลายทาง จะใช้ระยะเวลาในการรับคืนเงินนะคะ ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงค่ะ หากผูกบัญชีกับ AirPay และ สามถึงห้า วันทำการ หากไม่ผูกกับบัญชี AirPay ค่ะ หมายเหตุนะคะ วันทำการไม่นับวันเสาร์ วันอาทิตย์ และวันหยุดนักขัตฤกษ์ค่ะ